เห็นไหมที่หนูบอกมิชาเมื่อวานคือ มันคือเรื่องจริงนะคะทุกคน ไม่สบาย คือเมื่อคืนหนูไม่คิดว่า หนูอะจะเป็นหนักใช่ไหม เมื่อคืนหนูอะนอนคนเดียวใช่ไหม แล้วแบบ ตอนเที่ยงคืน เที่ยงคืนก็แบบ มีอาการนิดนึง ก็แบบ ไอไอ แต่ตรวจแล้วทุกคนไม่ใช่โควิด ตรวจตั้งแต่เมื่อวานกับ วันนี้ นั่นแหละ อ๋อแต่ว่าเพราะตอนหนูเล่นสงกรานต์อะ หนูดื้อมากทุกคน หนูชอบกินไอติมมากใช่ไหมคะ หนูก็แบบไปเล่นแล้วก็แบบกินไอติมทุกวันเลย ทุกคนแล้วหนูอะ เป็นหนักตอนตีสาม แล้วหนูนอนคนเดียวหนูเป็นหนักตอนตีสาม แล้วคือแบบ หนูโทรหาแบบโทรหาใครก็แบบไม่มีใครรับเลย ก็เลยมีพี่แอล พี่แอลยังไม่นอนทุกคน ตอนตีสาม ทุกคนพี่แอลน่ารักมากทุกคน ถ้าเกิดหนูไม่ได้พี่แอลใช่ปะ หนูว่าตื่นมาอีกรอบหนูอาจจะแบบขิดไปแล้วอะ พี่แอลแบบเอาคูฟิเวอร์มาให้ พี่แอลนอนเช้า <laughs> ก็ว่าใช่ เพราะเป็นแก้มหนูมันจะมูจูหน่อยนะ มันหน้าบวมอะ ตาคือแบบ วันนี้คือดีขึ้นเยอะแล้วนะ แต่ทุกคนอะมันเลย เลยหน้าผากหนูอะ ไหวครับ เดี๋ยวก็หายทุกคนไม่ต้องไปห่วง <coughs> ทุกคนแล้วหนูอะไอไม่ได้ เพราะว่า หนูเจ็บท้องอยู่ทุกคนหนูออกกำลังกาย แล้วแบบเหมือนแบบไม่ได้ออกนานใช่ไหม มันก็จะแบบปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็ดันมาปวดตอนที่แบบ ถ้าเกิด คืนนี้ไม่ดีขึ้นเดี๋ยวไปค่ะ วิเสียงมันแบบตกคอนิดนึงอะ เลยหน้าผากอะ เมื่อคืนคิดว่ามันจะหายเองตอนแบบพิมพ์หามิชาแบบไม่สบาย เฮ้ยนั่นคือไม่สบายจริงนะทุกคน คือมันเริ่มละ เฮ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะแล้วให้แมวแมวแซลมอนเหรอของใคร <coughs> ขอบคุณค่ะ ทุกคนทำไมหนูไอเยอะจัง ไม่เปิดแอร์เบอร์ ยี่สิบหก ก็
แป้ง แล้วหนูก็เอานี่มาจากบ้านด้วย
ใช่ทุกคนที่บ้านตุ๊กตาเยอะมาก แบบเคยมีช่วงหนึ่งอะหนูเอาไว้ที่นอนใช่ไหมแล้วแบบหนูอะต้องขยับตัวลงไปข้างล่างแล้วเพราะว่าตุ๊กตาบนหัวนอนเยอะมาก แบบไม่มีที่นอนละ จนต้องแบบเอาไปเก็บบ้าง แม่ต้องเอาไปเก็บ